กราบสวัสดีน้องที่น่ารักคนครับ วันนี้ครับอยู่กับเกมใหม่แกะกล่องนะฮะ ใช่ครับ Dragon Raja นะครับผม ก็ที่ใครหลายคนครับรอคอยครับนะครับวันนี้มาแล้วครับ ก็เริ่มต้นครับ Dragon Raja ครับจะมีให้เลือกทั้งหมดมา4อาชีพครับ อันเนี้ยเลือกเผ่าเลือกอะไรได้ทุกอย่างเลยครับ ไม่ใช่เลือกเผ่าสิเลือกเพศฮะจะเป็นผู้ชายก็ได้นะครับ เป็นผู้หญิงก็ได้ หรือเป็นโลลิตะก็ได้นะครับ แต่ระดับเรานะฮะ ผู้หญิงแน่นอนนะครับผม อันนี้หลายคนคงเห็นแบบอะไรแบบนี้นะ คือ BlueStacks พี่มันไม่รู้เป็นไรครับ ไม่ได้ครับ เลยต้องใช้ LD นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวคลิปหน้าคงจะพยายามเปลี่ยนครับ เอาไอ้ตัวอักษรอะไรพวกนี้ออกไปให้หมดแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันครับว่าจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในเกมมันเป็นยังไง และเกมนี้แนวไหนอะไรไง สมควรกับการน่าเล่นหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ที่สำคัญของเกมนี้มีอะไรครับ คอนเซปต์ของเกมนี้ครับของ Dragon Raja เลยนะครับ ก็คือว่า ไม่เหมือน MMO เกมอื่นครับ ตรงที่ว่าเกมนี้เนี่ยจะมีเนื้อเรื่องครับ ให้เราคอยครับแบบคอยเล่นตามครับ แล้วก็เหมือน ถ้าให้แบบเปรียบเทียบกับเกมอื่นก็คือเหมือน เล่นเพื่อเก็บเลเวลถูกไหมครับ แต่เกมนี้ครับมันจะเป็นเนื้อเรื่องครับให้เรา follow ครับทำตามครับ เป็นเกมที่มีเรื่องราวครับฉะนั้นเนี่ยถ้าใครครับชอบเกมแนวแบบมีเรื่องให้เดินตามทำตามอะไรแบบนี้ครับ หลงรักเกมนี้ได้แบบไม่ยากเย็นแน่นอนครับ ส่วนกราฟิกครับ พูดได้เลยครับว่า สวยสดงดงามแน่นอนครับนะครับ เป็นเกมแบบโทรศัพท์ที่ภาพแบบ เวอร์วังมากจริงๆครับนะครับเนี่ยครับดูแบบลายทรงลายเส้นสุดยอดครับ นะครับ คราวนี้มาดูกันบ้างครับ แล้วระบบเกมมันจะเป็นแบบไหนฮะนะครับ ระบบเกมครับมันก็จะมีการเป็นอย่างที่บอกครับ เก็บเลเวล ครับ
Are you awake?
หาเพื่อน ครับ
Hurry and get up. I have your clothes ready over there.
หาคนแต่งงานครับนะครับ หรือเราจะสามารถไปจีบสาวหรืออะไรยังไงก็ได้นะครับ แต่ว่าเกมเนี่ยจะแบ่งให้เราเลือกครับว่าเราเนี่ยจะไปเล่นนะครับ ตามเนื้อเรื่องของเขานะครับ หรือว่าครับเราจะแบบเก็บเลเวลหาของทำตัวก็ได้ครับ แต่ครับแนะนำว่า ลองเสพ art ของเขาดู แล้วก็ลองเสพเนื้อเรื่องดื่มด่ำกับบรรยากาศและเนื้อเรื่องที่เขาทำไว้ให้เราดูครับ รับรองว่าเกมนี้สนุกสนานมากแน่นอนจริงๆครับ นะครับระบบครับสำหรับเกมนี้นะครับระบบ quest ครับก็ยังมี auto quest เหมือนเดิมครับที่ให้เราแบบเราทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆครับก็ครับเราสามารถครับกดคลิกขวาด้านบนหรือกดคลิกขวา quest เหมือนเกมมือถือทั่วไปครับแล้วมันก็จะวิ่งไปคุยและทำนู่นทำนี่ให้เราครับฉะนั้นแล้วเนี่ยการเล่น quest หรือดำเนินเนื้อเรื่องครับไม่ยากจนเกินไปเลยครับเกมนี้เหมาะมากๆครับ นะครับสำหรับแบบใครที่เล่นถ้าแบบให้เปรียบเทียบจะเรียกว่าไงดีนะครับก็ใส่ชื่อก่อนนะฮะนะครับก็ให้เปรียบเทียบก็คงเหมือนกับพวกเกม Final Fantasy นะครับที่แบบภาพสวยๆเสพบรรยากาศดูนะครับอย่างเงี้ย quest ขึ้นมาข้างบนครับเรา กดเข้าไปดูได้เลยครับนะ
Your clothes are on that chair.
ครับ
Come out once you've changed. Zed should be waiting outside.
นี่นะฮะตอนนี้ก็แบบเข้ามาฉากเปลี่ยนชุดอะไรประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นระบบเกมก็จะประมาณนี้เลยครับก็คือไม่ยากแน่นอนครับไปลองดูกันได้ครับ คราวนี้ครับถ้ามาพูดถึงความน่าเล่นของเกมนี้ถาม ว่า
He's still lying on the bed?
สนุกไหมอะไรยังไงนะครับ จากที่เล่น
He appears to be no better,
เซิร์ฟของอินเตอร์เขามาครับ
even after all the nutrients.
สนุกมากครับเอาจริงๆเป็นเกมเกมหนึ่งที่พี่ชอบมากครับนะครับคือด้วยกราฟิกของมันที่ค่อนข้างสวยครับแล้วก็มีเนื้อเรื่องให้ติดตามครับคือ เอาตรงนะถ้าใครชอบเล่นเกมแนวแบบ Final Fantasy นะครับหรืออะไรพวกเนี้ยนะครับที่แบบเล่นไปตามเนื้อเรื่องครับมี cutscene ให้ต่อสู้ครับมีฉากต่อสู้เก็บของมาบิ้วตัวครับแล้วสู้กันครับมีการหากิลด้วยนะฮะอะไรเงี้ย รับรองว่าสนุกสนานมากจริงๆครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันครับว่าบรรยากาศการต่อสู้เป็นยังไงครับสำหรับใครที่แบบคิดว่า มันควรเล่นหรือไม่ครับนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ
What a waste. I had those nutrients.
Hey.
คราวนี้มาพูดถึงกราฟิกกันบ้างครับความสวยงามของกราฟิกเกมนี้พูดได้คำเดียวว่าจัดเต็มแน่นอนครับกราฟิกต่างๆในเกมไม่ว่าจะเป็นชุดนอนหรือชุดอะไรต่างๆครับ สวยสดงดงามมากครับเปลี่ยนชุดตัวละครอะไรเปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครเป็นสายแฟร์ก็น่าจะหลงใหลเกมนี้ได้อย่างไม่ยากเย็นเลยครับ คราวนี้มาถึงสิ่งที่แบบหลายคนคิดว่าแบบ ควรจะมีฮะนี่ฮะมอเตอร์ไซค์นะครับพูดง่ายๆคือเกมนี้แบบ สิ่งที่หลายเกมเขาแบบไม่ให้เราต้องไปเกมนี้มันก็มีอ่ะคือถามว่าแค่นี้พอไหมมันก็พอจริงๆยานพาหนะเอามีมากกว่านี้นะครับแต่ว่า แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับกราฟิกภาพแบบนี้ครับก็ มาเล่นกันดูได้ครับรู้สึกว่ามันค่อนข้างสนุกแล้วก็โอเคมากจริงๆครับมอไซค์ก็ค่อนข้างเท่นะครับเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ